สตรอเบอรี่ป้ายเหลืองของลดราคา แต่ว่าก็ยังสวยๆคน นี่ถ้าเป็นป้ายเหลืองๆแบบนี้คือของหมดอายุแต่ว่ายังทานได้นะคะ ครับ โอเค Have a nice day Love you bye bye
สวัสดีค่ะ
พูดเจอเพื่อนอ่ะไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะ คนสวยค่ะ เจอเพื่อนยิ้มออกค่ะ นั่งรอตั้ง มาเตรียมตัวไปทำงานกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาใบอ่าก้านของกุ้ยช่ายอ่าเขาเรียกว่าขึ้นช่ายค่ะขึ้นช่ายนี่เอาไปทำงานด้วย เอาไปกินที่ทำงานนะคะสตรอเบอรี่ป้ายเหลืองของลดราคา แต่ว่าก็ยังสวยๆอยู่ จะเอาไปทานที่ทำงานนะคะ ลูกก็ยังดีๆอยู่ของลดราคา แพ็คหนึ่งสองปอนด์สามสิบเขาลดเหลือหนึ่งปอนด์สามสิบแปดค่ะ แม่สมศรีก็ได้มาสตรอเบอรี่ลดราคานะคะเพื่อนๆค่ะ กล้วยก็แบ่งให้ลูกไปคนละครึ่ง อ่าแม่สมศรีกินกินแต่ก้านของขึ้นช่ายก็เอาใบเขาตัดไว้เอาไว้ทำเมนูอื่น มาเตรียมตัวไปทำงานกันค่ะ ดูขึ้นช่ายวันนี้ใบเยอะมาก ปกติขึ้นช่ายจะไม่มีใบนะคะ เวลาที่เขาขาย ก็คือจะเข้าหน้าร้อนแล้วเข้าฤดูสปริงแล้วใบเขาก็จะเยอะหน่อย ฝรั่งส่วนมากจะกินแต่ก้านนะคะ เอาไปทำซุป คนไทยเราก็ใส่ยำผัดต้มเนาะนี่แหละค่ะขึ้นช่ายของฝรั่ง เขาก็แพ็คมาอย่างดีนะคะ ใส่ถุงแบบนี้แพ็คมาให้เราอย่างดี แม่สมศรีก็ตัดเอาไปทานที่ทำงานสองก้านค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็มาเตรียมตัวเตรียมน้ำเอาไปดื่มที่ทำงาน มีแตงกวา มีมะนาว และก็มีใบสะระแหน่ค่ะ แม่สมศรีก็ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะ เพื่อความสดชื่นเนาะ ระหว่างวันที่เอาไปดื่มที่ทำงาน เพราะว่าตู้เย็นแม่สมศรีก็ผลิตน้ำแข็งเองได้แล้วก็เพิ่มความเย็นในน้ำของเราค่ะ มีราสเบอร์รี่ด้วยนะคะ แบบว่าวันนี้ผลไม้เยอะไปได้ของลดราคามา อ่า ไม่ใช่ว่าจะเอาไปหมดนะคะ เพราะว่ากินไม่หมดเนาะ มีหลายเม มีหลายอย่างมาก แม่สมศรีก็จะเอาไปแค่นิดเดียวนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาไปแค่พอประมาณ ใส่กล่องเล็กๆ เอาไปทานที่ทำงานค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนเช้านี้ก่อนที่จะไปทำงาน และจะให้เพื่อนๆดูอย่างหนึ่งเมื่อวานไปได้ของลดราคามาหลายอย่างมากก็คือเป็นก้น นี่ถ้าเป็นป้ายเหลืองๆแบบนี้คือของหมดอายุแต่ว่ายังทานได้นะคะ อ่า เป็นขนมแบบเราเอามาใส่เนยกับแยมนะคะ ผ่าครึ่งใส่อ่าใส่เนยหรือว่าใส่ครีมเทียมแล้วก็แยม แยมสับปะรด แยมสตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่ทาไปได้เลย ทานกับ กาแฟหรือว่าชานี่เข้ากันดีมากเลยนะคะของลดราคา วันนี้พ่อใหญ่ก็จะเลี้ยงลูกเมียด้วยของลดราคาทั้งนั้นนะคะ ประหยัดอร่อยถูกหลักอนามัย เตรียมตัวไปทำงานกันค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะย้อนแสงนิดนึงชีวิตช่วงเช้าเร่งรีบมาก Come on give me kiss and go โอเค bye bye love you ก็ต้องเร่งรีบไปส่งเด็กๆที่โรงเรียน ก่อนที่แม่จะบึ่งรถไปทำงานค่ะ นี่แหละชีวิตแม่สมศรีเช้านี้ เตรียมตัวเตรียมใจไปสู้งานกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะชีวิตในต่างแดนของเรา ในวันนี้
ไปนะคะวันนี้ไปสู้งานกันค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของเรา ก่อนที่จะไปเข้างานแม่สมศรีก็จะไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนก่อนนะคะลูกชายอีกโรงเรียนหนึ่งลูกสาวอีกโรงเรียนหนึ่งแม่ก็ต้องบึ่งรถไปทำงานอีกที่หนึ่งค่ะนี่ค่ะชีวิตประจำวัน ในทุกเช้าของแม่สมศรีแบบนี้ โอ้อะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น เราขับรถในซอยเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ารถเข้าออกจากบ้านคนเนาะ สายตาเราต้องไว เขตชุมชนเราใช้ความเร็วไม่ได้นะคะเขามีขีดจำกัดความเร็วนะคะวันนี้ก็มาตรงกับสายฝน อากาศยังหนาวอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ผู้ชายก็จะเข้าโรงเรียนเร็วเร็วกว่าลูกสาวเร็วกว่าสาวน้อย เช้านี้รถติดมาก ซอยนี้จะเป็นซอยที่ออกยากมากนะคะเพราะว่า เป็นเป็นถนนที่แบบว่าออกยากมากเลย ถ้าวันไหนฝนไม่ตกลูกชายก็จะเดินไปโรงเรียนใช่ไหมคะคุณลูกขาอยู่เดินไปโรงเรียนเองมั้ย มือใดฝนบ่ตกอยู่ยางไปโรงเรียนมันบ่อยู่เดินไปโรงเรียนเอง ถ้าวันไหนฝนไม่ตกแต่วันนี้ฝนตกแม่ก็ต้องมาส่ง เพราะว่าเขาก็จะเปียกนะคะ เราก็ไม่อยากให้ลูกเดินไปแบบเปียกๆเนาะรองเท้าเปียกเสื้อผ้าเปียกแล้วก็ไปนั่งเรียนแบบนี้มันก็ไม่ใช่เนาะ เราก็ต้องไปส่งลูกก่อน กำลังจะเข้าฤดูสปริงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ใบไม้กำลังแบบออกมาแบบว่ากำลังจะออกใบแล้วนะคะแต่ว่า กำลังเป็นแบบว่าแตกยอดอ่อนๆแล้วเป็นสัญญาณที่ดีมากเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะเข้าซัมเมอร์แล้วเราก็ดีใจเนาะ อากาศก็จะอุ่นขึ้น ก็จะมีสีสันขึ้นมานิดนึงเพราะว่าปกติเราก็จะไม่ได้เห็นอะไรเลยฝนก็ตกทั้งวัน นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของเรา สู้กันต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะสู้กันเนาะในเมื มื่อเราตัดสินใจเรามาอยู่แล้ว เราก็ต้องปรับสภาพให้เข้ากับภูมิประเทศภูมิอากาศของประเทศนั้นให้ได้ค่ะ บ่นไปก็แค่นั้นค่ะก้มหน้าทำไปทำหน้าที่ของตัวเองไปสู้กันไปค่ะ ได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นสู้ได้เท่าที่แรงเราสู้ไหวค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้แดดออกแล้วแสงแดดออกมา แสงแดดส่องประกายดีใจมากจับดีๆจับดีๆมันจะมีแสงแดดออกมาดีใจมากเพราะว่าเราก็ลุ้นนะคะว่าจะมีแสงแดดหรือเปล่าเมื่อวานไม่มีแสงแดดให้เห็นเลย ไปทำงานที่โรงเรียนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เออแม่แม่เห็นแล้วแม่จอดในร่มเล็ก มายังล่ะลูกจะมายัง ตอนนี้ก็กำลังถึงหน้าโรงเรียนลูกชายเราก็ต้องหาที่จอดนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่จอดก่อน โอเคค่ะลูกชายไปแล้ว Have a nice day สวัสดีครับ โอเค Have a nice day love you bye bye
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะไปส่งสาวหนุ่มน้อยเสร็จแล้วก็มาส่งสาวน้อยเพราะว่านางยังไม่ถึงเวลาที่จะลงไปเนาะหนูจะลงไปแล้วเหรอเพราะว่า ยังไม่เห็นเพื่อนมาเลย Give mommy a kiss อะ Mommy a kiss แม่ก็จะไปทำงานเป็นเด็กดีนะคะ Love you Have a nice day say สวัสดีขอบคุณค่ะ
สวัสดี
หันหน้ามาดีๆมองไม่เห็นนะคะขอบคุณนะคะเป็นเด็กดีนะคะ โอเค เลิก เลิกโรงเรียนแล้วโทรหาแม่นำโอเค เยี่ยม See your friend มาหรือยังหรืออยู่จะไป เพราะว่าแม่บ้านเห็นหมูอยู่อยู่มาเลย อยู่มาก่อนหมูได้หมดนี่อยู่มาก่อนหมูเลยอ่าแท็กหาหมูอยู่แล้วหมูอยู่มาหรือยัง ให้นางแท็กหาเพื่อนนางว่า อ่าเพื่อนมาหรือยังเพราะว่ามาส่งก่อนยี่สิบนาที อากาศก็หนาวๆก็ไม่อยากให้ลูกออกไปคอยอยู่หน้า อยู่โรงเรียนบริเวณโรงเรียนคนเดียวเนาะ แม่เข้าโรงเรียนแม่เข้าทำงานสายไม่ว่าแต่ว่าลูกต้องปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ มายังแม่ยังบ่ทันได้เห็นหมูอยู่มาจักคนเลย หมูอยู่ว่าจังไหน
Well, I only well I I do have some, but she um some people think.
นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะก็นั่งรอวนไปเพราะว่า มาแต่เช้าอ่าลูกชายต้องเข้าโรงเรียนเช้ากว่าสาวน้อยก็ไปส่งลูกชายเสร็จก็วนรถมาส่งสาวน้อยนางก็จะนั่งเหงาเพราะว่าเพื่อนยังไม่มีเพื่อนมานะคะก็นั่งคุยกับแม่ไปก่อนในรถเนาะ แม่เข้างานสายก็ไม่ว่าแต่ว่า อ่าหนูจะไปโรงเรียนอีกแค่สองวันใช่ไหมคะแล้วก็จะปิดเทอมปิดอีสเตอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะอีสเตอร์ช่วงอีสเตอร์ก็คืออ่าวันเกี่ยวกับ What about is Easter what about
Don't know, like.
นางก็ไม่ค่อยแม่ก็ไม่ค่อยรู้ค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าเกี่ยวกับประวัติอีสเตอร์ก็คืออ่าเป็นไข่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตไข่ Easter egg นะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า Easter egg ก็จะเอาไข่ให้เด็กๆ เป็นไข่ช็อกโกแลตเนาะเอาไข่ให้เด็กๆ ก็เอาไปซ่อนแล้วก็ให้เด็กๆหามีกิจกรรมให้เด็กๆทำอะไรประมาณนี้นะคะ บางโรงเรียนก็จะจัดประกวดอ่าทำเป็น Easter hat ก็คือเป็นหมวกนะคะ เป็นหมวกของอ่าเป็นหมวก แล้วก็มีอ่าทำเป็นมีทั้งไข่ด้วยเป็นไข่ช็อกโกแลตนะคะทำมาประกวดกัน ถ้าใครชนะใครมีความคิดสร้างสรรค์ ก็จะได้รางวัลจากจากคุณครูประจำชั้นไป แต่ละโรงเรียนแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าอ่าเขามีนโยบายแบบไหนทางโรงเรียนนะคะ ปกติก็จะจัดให้เด็กๆเล็ก ๆ ค่ะ แต่ว่าลูกชายแม่สมศรีอยู่ high school แล้วก็จะไม่มีกิจกรรมในส่วนนี้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะว่าแม่สมศรีก็ไม่ค่อยจะรู้เกี่ยวกับประวัติ Easter egg รู้แต่ว่า Easter egg ก็คือเกี่ยวกับอ่าเอาไข่ช็อกโกแลตให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะแบบว่าดีใจมากเวลาได้เห็นอ่าญาติญาติเพื่อนๆพี่ๆเอาไข่ เอา chocolate egg มาให้ค่ะ ไข่ช็อกโกแลตนะคะ นี่เดินมานี่ใช่เพื่อนหนูหรือเปล่านี่เดินมานี่ ไม่ใช่ใช่ไหมนางก็นั่งเหงาไปเพราะว่ามาแต่เช้าเพื่อนยังไม่มาแม่ก็ยังไม่ให้ลงจากรถนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็จะมานั่งคุยกันนานหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอเพื่อนแล้วยิ้มก่อนเป็นเด็กดีนะคะ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
พูนเจอเพื่อนอ่ะไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะ คนสวยค่ะ เจอเพื่อนยิ้มออกค่ะ นั่งรอตั้งนานนะคะ แม่ก็จะได้เวลาไปทำงานแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะชีวิตในต่างแดนคนไทยในต่างแดน สู้กันไปค่ะ ยืนให้ได้ด้วยขาของตัวเอง ลงมือทำด้วยสองมือของเรา ถึงผลลัพธ์มันจะออกมาดีไม่ดียังไงแต่เราได้ทำเต็มที่แล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ